ร้อนตัวเองแหละ ใช่ไหมล่ะ อันนี้รถรถนี่คือ
จี เอ็ม เค อ่ะ
อ่า
อ่า
คือตัวรถเนี่ยคือของบริษัทเราเป็นคนขับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับตัว จี เอ็ม เค นี่คือเป็นผู้รับจ้างขนส่งหรือ
เป็น เอ่อ
หรือเป็นเจ้าของสินค้าเลย
ก่อนโดยเร่งนะครับ ครับครับ
ฮัลโหลครับ ครับผมผมผมพาณิชย์จังหวัดนะครับอ่าพนักงานตามนะครับอ่าเบอร์โทรอะไรครับผมเบอร์โทรอะไรครับ ชื่อผู้จัดการชื่อออฟนะครับ
ได้ได้
อ่ะอ่ะเจ้าของคิวรถใช่ไหมครับซึ่งซึ่งซึ่งเรารู้ ทัศทัศกรใช่ไหมครับ
สอบประคำ
ทอทหาร
ไม่ได้ยังไม่ได้ลงของยังไม่ได้แค่สั่งยังไม่ได้การการ
อ๋อ
ดังนั้นความรับผิดชอบมันอยู่ที่คนคนที่เป็น
เจ้าของเขาก็ต้องเป็นผู้ถูกกล่าวหาแต่ถ้าสืบไม่ได้ รถที่ใช้กระทำความผิดก็คือเป็นผู้ ที่สินค้าไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเชิญ
ไว้ข้างหน้า
ผู้ คนขับรถหน่อยครับเชิญคนขับรถหน่อยครับ
ไปที่ ลูกครับหนึ่งครับสองครับสามครับ
สองครับผมต้องเอารถไปไปชั่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเอารถไปเอารถไปชั่งที่
ถ้าตามผมไปครับ ที่ไหวอยู่นะครับ ที่ต้องน้ำหนักเกิน
น่าจะน่าจะต้องชั่งเพราะไม่งั้นคือคือคือมันจะได้มีหลักฐานในในทางเอกสารใช่เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งคือพอเราชั่งน้ำหนักรถหนักเรา
ใครเป็นหัวหน้าของแต่ละแต่ละส่วนนี้ จริงๆอย่างพาณิชย์จังหวัด พาณิชย์จังหวัดมาเองเนี่ยเนาะที่ที่ว่าและหน่วยงานก็พิมพ์หน่วยงานไปก่อนแล้วก็มาแล้วก็มาพิมพ์ชื่อ
อ่าครับ
ส่งในไลน์ก็ได้ไลน์
โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ไปที่โรงพักเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราคงไปโรงพัก แต่รูปชุด ชุดตรงนี้ทั้งสองท่านเพราะว่าตอนนี้ที่ส่วนศุลกากรเขาไม่ได้ไม่ได้เข้ามาถ่ายกำลังอยู่ในพื้นที่อยู่
เราเราก็
พี่ครับ
อืมก็อาจจะผมก็บอกว่าก็มาติดต่อกันแล้วกัน ถ้าถ้าถ้าโอเคคุณให้การรับสารภาพ ใช่ไหมแล้วสินค้าคุณจะเสียหายคือผมบอกว่าถ้าเกิดคุณให้การรับสารภาพเนี่ยเราขึ้นศาลมันก็จะเร็วขึ้น เพราะศาลก็อาจจะเห็นว่ารับสารภาพก็อาจ
เอา ที่ใส่ถุง
อ๋อแต่ส่งกลับ
รอเพื่อน